เจอทีมชาติฝรั่งฝรั่งทีมฝรั่งกับลาวพบกันเนาะนัดพิเศษ รอเข้ามาแล้วรอเข้ามาแล้ว <laughs> โอ้บ่เข้าเนาะทีมนั้นมีฝรั่งมาผู้หนึง เห็นหงอยู่ว่าฝรั่งหั่น <laughs> ฝรั่งยิงไปแล้วแต่บ่ผ่าน <laughs> มือหับพ่อเหนียวได้สิเตะกับคนเจะคล้าของเนี่ย <laughs>